เกร็ดการเมืองกับนายข้าวเหนียวมะม่วง รัฐประหารเดือนตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า รัฐประหาร หก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ หก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อันเนื่องมาจากเหตุการณ์การสังหารหมู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ที่เกิดขึ้นมาตลอดช่วงวันนั้นที่เรียกว่าเหตุการณ์ หก ตุลา รัฐบาลพลเรือนนำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น และควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่อาจควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยได้คณะนายทหารสามเหล่าทัพและอธิบดีกรมตำรวจนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจึงจำเป็นต้องยึดอำนาจการปกครองไว้โดยใช้ชื่อว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน โดยคณะนายทหารได้เชิญหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนายกรัฐมนตรีไปปรึกษาหารือที่กองบัญชาการทหารสูงสุดสนามเสือป่ารวมทั้งได้ร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนและค้างคืนด้วยกันจนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่ เจ็ด ตุลาคมหม่อมราชวงศ์เสนีจึงลากลับไป คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินได้ออกประกาศคณะปฏิรูปออกมาหลายฉบับโดยมากมีเนื้อหาควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยโดยประกาศฉบับหนึ่งที่มีความสำคัญคือ ประกาศฉบับที่ห้าว่าด้วยการควบคุมสื่อมิให้เผยแพร่ภาพและเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วันที่ หก ตุลาคมเป็นเวลา สาม วันคือตั้งแต่วันที่ หก ตุลาถึง เก้า ตุลาคมซึ่งในช่วงเวลา สาม วันนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวจนบัดนี้ที่หนังสือพิมพ์หลายฉบับถูกห้ามตีพิมพ์และจัดจำหน่ายและประกาศคณะปฏิรูปฉบับนี้ได้ครอบคลุมถึงสื่อทุกสื่อรวมทั้งโทรทัศน์ด้วยคณะปฏิรูปการปกครองได้แต่งตั้งให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คณะนายทหารในคณะปฏิรูปการปกครองได้เปลี่ยนสถานะของตนเองเป็นสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินมีสมาชิก สามร้อยสี่สิบ คน ทำหน้าที่เหมือนรัฐสภาและฝ่ายนิติบัญญัติให้การสนับสนุนรัฐบาลนายธานินทร์ กรัยวิเชียรโดยที่คณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนายธานินทร์ กรัยวิเชียรมีรัฐมนตรีเพียง สิบเจ็ด คนเท่านั้นและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แก่พลเรือเอกสงัดชลออยู่นั่นเองซึ่งนายธานินทร์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่ารัฐบาลเสมือนหอยที่อยู่ในเปลือกโดยมีนัยถึงรัฐบาลที่มีคณะนายทหารคอยให้การคุ้มกันจึงได้ฉายาว่ารัฐบาลหอย รัฐบาลนายธานินทร์ กรัยวิเชียรดำเนินนโยบายทางการเมืองอย่างขวาตกขอบมีการจับกุมและทำร้ายผู้ต้องสงสัยว่าอาจกระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรงโดยอาศัยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มาตราที่ ยี่สิบเอ็ด จึงทำให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุด ท่านสามารถติดตามชมเกร็ดการเมืองย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube และแฟนเพจเกร็ดการเมืองใน Facebook เร็วๆนี้